ไมโครเวฟนะครับแช่หมูนะครับอยู่ข้างใน นะฮะ ผมขอบคุณแฟนคลับแคนหลายๆคนด้วยนะครับที่ยังอุตส่าห์ ถือป้ายและยังช่วยร้องได้ขนาดนี้นะครับถ้าเป็นแฟนคลับพี่รุจนี่นะฮะ สองนาที หลังเคลื่อน กระดูกหลังไม่ค่อยดีครับช่วงนี้ นะฮะอ่ะแต่จริงๆแล้วมันก็อย่างที่บอกนะครับว่า เราอยู่กันมานานแล้วนะครับหลายๆคนที่เป็นที่เป็นแฟนคลับเดอะสตาร์นะครับก็น่าจะได้เห็นรุจมานานแล้วนะครับแล้วก็คงจะรู้สึกว่าเบื่อหน้ามันมากเลยนะครับเจอมันบ่อยแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้สินะครับอ่ะนะฮะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน ใน งานของ ครับไม่ใช่งานของเต้ยนะ โอเลนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งใน P&G ของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่รู้สึกว่าตอนนี้นะครับตัวเองเริ่มเข้าสู่วัยอันควรแล้วนะครับผม วัยอันควรนะครับ ก็คิดเอานะครับก็ประมาณไหนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผิวหน้านะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับผมอันนี้ก็พูดไปแล้วก็อายตัวเองเหมือนกันนะครับเพราะว่าทำงานมา สี่ห้า ปีแล้วหน้าตัวเองก็แก่ลงทุกวันทุกวันนะครับพอ ล่าสุดนี่แคนเข้ามาเป็นรุ่นแปดนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หน้าเด็กกว่าเราแบบเครียดทันทีเราเครียดทันทีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กเขาเข้ามาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด สิบแปด สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ บางคนเข้ามาเนี่ยอายุห่างกับเรารอบหนึ่งพอดี สิบสองปี นะไม่เป็นไรนะครับก็รู้สึกดีนะครับที่ได้เลี้ยงหลานนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่าตัวเองจะยังไม่มีก็ตามนะครับอ่ะนะครับผมมีอีกหนึ่ง